สวัสดีครับ สวัสดีครับน้าๆ และเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เรามากันที่แก่งกระจานเหมือนเดิม แต่ว่าเรามาลงแพนะครับ แก่งกระจาน เข้ามาที่บ้านภูเข็มเหมือนเดิมครับผม ก็ วันนี้เรามาที่หมาย ไตไก่นะครับ ไตไก่กระมังซิ่ง ก็ เป็นแพนะครับผมแพชายฝั่ง ลงจากรถก็ขนของขึ้นแพได้เลย ก็บรรยากาศดีครับผมเช้านี้ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันนะครับ วันนี้จะมีผลงานให้ได้ชมไหม ก็ เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะครับ ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง RakKung Fishing นะครับ โอเค เดี๋ยวประกอบเบ็ดแล้วก็ ผสมเหยื่อ ลุยกันเลยครับผม ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับไม้แรก ก็ เป็นแพที่บรรยากาศ ดีนะครับอากาศดีแพใหญ่กว้างขวางนะครับ ก็ เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราแจ้งอีกทีนะครับตอนนี้เพิ่งมาถึง ยังเช้าอยู่แต่ยังไม่ลงมาจากบ้านนะครับ บอกให้เราลงแพมาตีเบ็ดก่อนเลยเดี๋ยวแกลงมา ก็มาลุ้นกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ รอบที่แล้วเราก็ ไปขุดแห้วกันมาอีกแล้วนะครับ นั่งดูหมายข้างๆเขาวิทเอาวิทเอา คือมันก็อยู่ที่จังหวะนะครับว่าเราจองหมายอ่ะได้หมายที่แบบปลาเข้าหรือเปล่าแค่นั้นเอง ถ้าเราได้หมายที่ปลาเข้าอ่ะ ยังไงมันก็มีตัวเข้ามากินอยู่ที่จังหวะ ที่เราจองหมาย ว่าอย่างส่วนตัวของผมเนี่ยคือ ว่างเมื่อไหร่ก็ไป ก็เลยไม่ได้แบบว่าจองเน้นว่าต้องเป็นหมายปลากินแค่ว่ามีหมายให้มาตกก็เราก็โอเคแล้วได้มาพักผ่อน เก็บบรรยากาศไปฝากน้าๆกันนะครับดูว่าหน้าหมายเป็นยังไง ก็เดี๋ยววันนี้ ก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศหน้าหมายให้น้าๆดูนะครับแล้วก็ มาตามลุ้นกันว่าวันนี้เราจะ เป็นวันที่จังหวะดีหรือเปล่า ไปลุ้นกันครับผม อะไรวะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ปลาอะไร
ตักป่ะ
สร้อยน้ำเงิน
โอ้โหแปลก
เฮ้ยกล้องมันถ่าย ลากปีกเลย
เหรอ หาอยู่นี่
ตัวแรกของเรามาแล้ว เคยเห็นกันไหม เรียกว่าปลาสร้อยน้ำเงินตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอก พอดีถามไต่ไว้ตั้งแต่เช้าแล้ว
โอ้
ว้าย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  ให้ดูนะครับ เราเรียกปลาสร้อยน้ำเงิน ตรงเนี้ยเห็นไหม เห็นไหม ข้างตัวมัน ในกล้องอาจจะไม่เห็นตรงเนี้ยจะมีสีน้ำเงิน ตัวเหมือนปลาสร้อยเนี่ยแหละ สร้อยน้ำเงิน ไม่ค่อยเจอ ตัวแรกของเรานะครับ มาแล้ว ก็มาดูบรรยากาศบนแพนะครับดู สภาพ หน้าหมายนะครับก็ทางด้านขวาเนี่ยเป็นทางรถลงมานะครับเข้าขับมาจากด้านนอก รถเราลงมาก็มาจอดที่ หน้าหมายได้เลยเนี่ยขนของรถขึ้นแพ ด้านบนก็จะเป็นบ้านไต่นะครับห้องน้ำอยู่ด้านบนเดินไปเข้าห้องน้ำด้านบนนะครับ เดี๋ยวห้องน้ำเดี๋ยวขึ้นไปแล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง ขนของลงแพเนี่ยเดินลุยน้ำ2 ก้าว ก็เป็นแพโล่งๆนะครับ ประมาณ8 คูณ 6 เมตรนะครับผมแพ โล่งๆเอาเปลมาผูกนอนได้สบาย นี่นะครับ ก็ถือว่า ดีงามครับผม แพตกปลา ริมเขื่อน เรามาถึงกันประมาณ 6:30 ครับตอนเช้า ก็บนแพก็จะมี ลูกแบตให้1ลูกนะครับมีปลั๊กพ่วง น่าจะเป็นไฟจากโซลาร์เซลล์ครับ เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ได้ กลางคืนก็มีไฟให้นะครับผมนี่ เมื่อกี้ลองเปิดแล้วไฟติดโอเค ก็ไม่มีอะไรเยอะครับสำหรับทริปนี้เรามาวันเดียวเหมือนเดิม เพราะว่า มา สำรวจหมายให้น้าๆได้รับชมกันนะครับ มากันวันเดียว ก็ไม่ได้เอาของอะไรลงมาจากรถเยอะแยะ เฉพาะเบ็ดแล้วก็ ที่ชงกาแฟเล็กๆน้อยๆนี่นะครับสภาพหมาย แต่เขาก็จะมีกระชังห้อยไว้ให้แล้วก็สวิงนะครับ บนแพ เราไม่ต้องขนจากรถเราลงมา เนี่ยโล่งๆแบบนี้เลยครับแพ ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ ลุ้นครับลุ้น โอ้วันนี้แดดดีครับผมอากาศดีมากเลย ลมเย็นสบาย ประมาณนี้นะครับ มาลุ้นกัน ก็พามาดูห้องน้ำนะครับ เป็น แบบบ้านๆนะครับมีห้องเดียว อาบน้ำกับห้องส้วมอยู่ด้วยกัน นี่ สะอาดนะครับเป็นส้วมยาว ห้องน้ำนะครับ ก็เดินขึ้นมาจากไม้ ไม่ไกลนะครับนิดเดียวช่วงนี้น้ำขึ้นเยอะ มีลานกางเต็นท์ครับ ใครอยากได้บรรยากาศชิลๆเป็นส่วนตัว มาได้นะครับ ไตไก่กระมังซิ่ง มีลานตั้งเต็นท์ได้ ด้านบนนะครับ บรรยากาศดีครับผม ร่มรื่น ก็ประมาณนี้ครับผม มื้อเช้าครับเจียวไข่เรียบร้อย เจ๊กุ้งหุงข้าว
นี่ หุงข้าวด้วยหม้อสนามนะคะ
นี่ดูผลงาน
นี่ดูผลงานโอ้ข้าวสวยมาก
กันตายครับผม
ไป
หุงข้าวฝีมืออยู่นะ หม้อสนามอันนี้หมูฝอยซื้อมาข้างทาง ง่ายๆครับสำหรับออกทริปตกปลา ไว้เป็นไอเดียกันครับนะ จากที่สอบถามก็คือปกติจะมีร้านข้าวตามสั่งนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มัน เขาหยุดกันแล้วอะครับผม ดีว่าเราเตรียม เสบียงมา ก็ กันตายไปก่อนครับหนึ่งมื้อ โอเค มัมมัม ก็ตอนนี้เที่ยงแล้วนะครับผม ตั้งแต่เช้าก็ มี ได้ปลาสร้อยน้ำเงินนะครับ แล้วก็ เงียบไปเลย แต่ว่าวันนี้อากาศดีมากแดดดีลมดี ดูแล้วก็มีลุ้นเนี่ยนะครับ แต่ว่าไต่ก็บอกว่าเผื่อใจไว้หน่อยเพราะว่า อ่อยลำไปแล้วมัน ปลากดมันเข้าไปตายในถุงลำครับ ไปยกดูแล้วไปเจอปลากดเข้าไปตาย นี่ปลาพอมันเน่าแล้วเนี่ยมันจะทำให้ปลาอื่นไม่เข้า ก็ ลองลุ้นดูนะครับคือ โดยรวมบรรยากาศก็โอเคครับ เผื่อ บ่ายๆเราจะมีหวังนะครับ อ่ะลุย ตีเบ็ดชุดใหม่ลงไปแล้วนะ โอ้โหลมมาครับอันนี้ลมเปลี่ยนทิศนะครับ ตอนเช้าพัดจากขวาไปซ้ายตอนนี้ พัดจากซ้ายไปขวา แต่ก็ดีครับบรรยากาศดีเย็นสบายดี นั่งลุ้นรอเวลาไป โอเค ครับก็ตอนนี้ก็ บ่ายโมงครึ่งนะครับ เราก็พิจารณา ดูแล้ว ลมมันแรงขึ้นนะครับผมจะตีเบ็ด ยากขึ้น ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะเก็บเบ็ดแล้วเราจะทำการย้ายหมายนะครับ ก็ จะไปหมายที่เราจองไว้วันพรุ่งนี้ ว่าเมื่อกี้เราโทรไปเช็คที่หมายแล้วคือวันนี้ไม่มีคนตก เราสามารถเข้าหมายได้เร็ว ก็เลยกะว่าเดี๋ยวเราเก็บของเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่าเราอยู่ข้างในนี้แทบจะสุดท้ายเขื่อนเลยนะครับ อยู่เลยโรงเรียนผู้เข็มเข้ามา ก็เก็บของแล้วก็เดี๋ยวเราออกไป แวะหาซื้อของกินแล้วก็ เข้าหมายเลย ส่วนวันนี้ผลงานก็ไม่มีอะไรนะครับมีได้ปลา สร้อยน้ำเงินมาตัวเดียว แค่นั้น ก็ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเลยเพราะว่าเงียบเลยครับเนี่ยลมเริ่มแรงขึ้นแล้วด้วย แล้วเราต้องตีเบ็ดสวนลมออกไปอ่ะมัน กินแรงอ่ะครับผม เราพิจารณากันแล้วปรึกษากันแล้วสองคนเราย้ายหมายดีกว่า เอาไว้ โอกาสหน้า ปลาเข้าดีๆปลากินดีๆเดี๋ยวเรา มากันใหม่อีกดีกว่ามาลุ้นกันใหม่ดีกว่าวันนี้อยู่ไปมันก็จะ เสียเวลาไปซะเปล่าๆก็ฝาก หมายไตไก่ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรติดต่อไว้ให้หน้าเพจ Facebook เรื่องราคาก็โทรมาสอบถามไต่นะครับเพราะว่า ผมเองก็ไม่รู้ว่าปกติราคาเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้ ไต่บอกเราตั้งแต่เช้าแล้วว่า ปลามันยังไม่เข้า ไต่ก็เลย คิดเราราคาพิเศษ ก็คือไม่ได้เก็บเต็ม เราก็เลยว่าขอบคุณนะครับแล้วก็เดี๋ยว ไว้มีโอกาสเดี๋ยวเรามาซ้ำกันใหม่นะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาครับ ก็ ฝาก กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่อง RakKung Fishing ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ เพื่อจะไม่พลาดว่า หมายต่อไปเป็นหมายไหนนะครับ ใกล้แล้วนะครับใกล้จะครบแล้วนะครับในแก่งอาจารย์นี้ เดี๋ยวครบ แก่งอาจารย์เราจะออกไปเขื่อนอื่นบ้างแล้วนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ก็โอ้ยผมแห้ง แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ เก็บของก่อนครับลมมาแรงเลย
พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดังฉัน ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า ความฝัน นั้นยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่